สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอุ้ยจะมาสอนภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของหลักภาษาสระไอไม้ม้วนค่ะ สระไอไม้ม้วนเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระไอไม้ม้วนที่เราใช้ปกติทั่วไปจะมีอยู่ ยี่สิบ คำนะคะ ถ้านอกเหนือจาก ยี่สิบ คำนี้เราจะใช้สระไอไม้มลายนะคะ อ่า มีคำอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะนี่คือบทกลอนช่วยจำคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ เด็กๆต้องฝึกท่องอย่างน้อยเป็นสองรอบ ไม่รู้ว่าเด็กๆบางคนจะท่องเป็นหรือยัง แต่คุณครูอุ้ยคิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ คือคำที่คุณครูทำเป็นสีแดงไว้ให้อ่าเด็กๆมาดูกันค่ะคำที่หนึ่งค่ะคำว่าใหญ่นะคะคำที่สองคำว่าใหม่หอมอไอไหมไม่เอกไหมคำที่สามหอไอไหไม่โทให้คำที่สี่คำว่าไพ้นะคะ หรือสะไพ้นะคะ พอไอไพไม่โทไพ้นะคะคำที่ห้านะคะคำต่อไปคำว่าใช้นะคะ ชอไอชัยไม่โทใช้นะคะ ฟอไอไฟไม่เอกไฟจอไอใจสอไอใสไม่เอกใส หอรอไอไหลคอรอไอใคร คอรอไอใครไม่เอกใคร สอไอใสดอไอใด นอไอใน ชอไอชัยไม่เอกใช่ ตอไอไตไม่โทใต้ บอไอใบไม่โทใบ ยอไอใย กอรอไอไกลไม่โทใกล้นะคะ อ่าถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ โอ้อีกคำหนึ่งที่คุณครูไม่ได้ทำสีแดงไว้ก็คือบอไอใบคำนี้นะลูกนะ แต่ว่าเวลาเขียนนะคะ เราจะเขียนได้ยี่สิบคำพอดีเลยนะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยก็มีงานจะให้ให้เด็กๆไปฝึกอ่านและฝึกเขียนอ่า ฝึกเขียนสระไอไม้ม้วนนะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นบรรทัดแบบนี้คุณครูอุ้ยทำให้ดูแล้ว ผู้ใหญ่หาผ้าไหม อ่าก็ให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ อ่าก็คือคำว่าใหญ่และคำว่าใหม่ แล้วก็ให้มาเขียนใส่ฝั่งนี้นะลูกนะ ให้สะใภ้ใช้คล้องคออ่ะมีคำว่าให้ มีคำว่าสะใภ้แล้วก็มีคำว่าใช้อ่ะเด็กๆก็มาเขียน ใฝ่ใจเอาใส่ห่อตอนนี้คุณครูอุ้ยไม่ได้ขีดละ เด็กๆต้องขีดเองนะคะ ใฝ่ใจแล้วก็ใส่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาเขียนฝั่งนี้ มิหลงไหลใครขอดูอ่ะก็ทำขีดเส้นใต้อย่าลืมนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่มีสระไอไม้ม้วนแล้วเอาคำนั้นมาเขียนใส่ฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ